สวัสดีครับ อันนี้รูปเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ 2482 นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ C นะครับ พิมพ์ C พิมพ์ 3 นะครับ พิมพ์ 3 เนี่ย ตรงคอตรงลูกกระเดือกนะครับ เส้นแตกตรงนี้ครับรอยแตกเนี่ยบล็อกแตกตรงนี้ยังแตกนิดหน่อยนะครับ ยังแตกไม่เยอะ ถ้าเป็น D Dog เนี่ยจะแตกเป็นปื้ดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ C นะครับ เป็นพิมพ์ C จะมีรอยแตกบ้างนะครับ แล้วก็ ตัวดอเด็กสระเอีเนี่ยมีเส้นแตกขีดเป็นสอสลาตรงนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่เป็น C กับ D ก็จะมีเส้นนี้นะครับ ถ้าไม่มีเส้นสอสลาตรงนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นพิมพ์ B boy นะครับ ลองชมดูครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระใช้นะครับ แต่ยังเห็นหน้าตาลายๆนะครับ พระอันนี้ก็ พระปั๊มนะครับ แล้วก็มีการแต่ง นะครับ ตรงซอกคอจะมีรอยเครื่องมือนะครับ ชัดๆ ซอกคอหลังหูนะครับ มีรอยเครื่องมือ นะครับ หลังหูเป็นพระปั๊มนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน นะครับ มีรอยเครื่องมือเก็บงาน หลังใบหูต่างๆนะครับ ตามจีวรก็มีรอยเครื่องมือ นะครับเซาะเข้าไป นะครับ ซอกจีวรต่างๆนะครับ เป็นพระปั๊มนี่แต่ว่าเนื่องจากว่า พระล้างนะครับ ผิวท่านก็เลยจะเป็นรูพุน นะครับ เป็นพระล้าง
Here, JJ Mall?
นะครับ หลวงพ่อเดิม นะครับ
The entrance.
แต่ก็มีสาแดง นะทองเหลือง
Here, no watch here?
อัน
No?
ก้นนะครับ ก้นก็ต้องเป็นรอยตะไบประมาณนี้นะครับ ไม่ละเอียดนะครับ ก็ค่อนข้าง เบอร์ หยาบขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีรอยจาน แผ่วๆนะครับ แผ่วๆเนื่องจากว่าพระ ถูกใช้งานแล้วก็ล้างไปก็จะมีจานแผ่วๆอยู่ นะครับ เป็นจานพุทธซ้อนของ หลวงพ่อเดิมนะครับณโมพุทธายะ นะครับ องค์นี้ด้านหลังนี่ค่อนข้างจะใช้อาจจะใช้เปิดหน้าแล้วก็ ปิดหลังทำให้ขังเหงื่อด้านหลังนะครับ แล้วก็มีการล้างก็ทำให้ เปลือกด้านหลังก็หลุดออกไปนะครับ หลังจากล้างออกมา น่าจะ ขึ้นสนิมเขียวเยอะพอสมควรนะครับถึงต้องล้างกันขนาดนี้ นะครับเยอะพอสมควร แต่ก็ยังถือว่าเป็นพระที่ มีราคาแล้วก็ไม่เสียหายอะไรมากนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยเครื่องมือตาม ริ้วจีวรสารฐาน นะครับ ซอกหลังแขนนะครับเป็นปื้นนิดหนึ่งก็คือพิมพ์ B ขึ้นมาก็จะมี ปื้นตรงนี้ นะครับ B C D มีหมด รูปเหมือนปั้มหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ C 2482 ขอบคุณครับ